พี่ว่ามันเป็นปัญหาตั้งแต่แบบเราตั้งโจทย์ของคำว่าผลลัพธ์ของการศึกษาเลยเนาะว่าคืออะไร พี่รู้สึกว่าตอนนี้การศึกษาไทยเนี่ยมันเป็นการศึกษาที่ตั้งผลลัพธ์คือการสอบเข้ามหาวิทยาลัย การแบบได้อาชีพที่ เป็นอาชีพยอดนิยมอะไรเงี้ยพี่คิดว่าตรงนี้มันเป็นมันเป็นปัญหาค่อนข้างมากมันมันทำให้พ่อแม่มี mindset ว่าเราต้องเอาลูกเข้าโรงเรียนดีๆเพราะโรงเรียนดีๆจะส่งให้ลูกเนี่ยเข้ามหาวิทยาลัยดีๆเพราะฉะนั้น เรามองคำว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเป็นผลลัพธ์ เป็นเรื่องของการได้ผลสำเร็จรูปอะไรบางอย่าง ซึ่งเรารู้สึกว่านี่คือความล้มเหลวทางการศึกษา แบบหนึ่งที่แบบน่ากลัวมากๆคือคือเราสร้างคนที่ออกมาเหมือนกับเป็นโรงงานผลิตอะ เพื่อให้มีอะไรกับเหมือนกับดาวน์โหลดเข้าไปเข้าไปเข้าไปเพื่อจะได้ออกมาแบบ เราก็แยกไปว่าเก่งไปเรียนอันนี้นะอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าสิ่งที่จริงๆการศึกษามันขาดเนี่ยพี่คิดว่ามันคือการทำให้เด็กเนี่ยรู้จักตัวตนของตัวเองเนาะตั้งแต่ว่าเราชอบอะไรเรามีความสุขกับการทำอะไร ยังไม่นับรวมถึงการศึกษาหลายครั้งมันก็บั่นทอนเซลฟ์ความเป็นตัวตนของมนุษย์อย่างมากมันทำให้เรารู้สึกเราดีไม่พอเราสู้เขาไม่ได้เนาะเราสอบเข้าตั้งแต่อนุบาลอะไรเงี้ยซึ่งทำให้แบบเด็กจำนวนนึงโตมาแบบฉันไม่ได้เรื่องแต่ในวัยเล็กๆอะไรเงี้ยมัน พี่คิดว่านี่ก็เป็นปัญหาการศึกษาที่ ที่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ๆก็คือการศึกษามัน มันยังทำร้ายความเป็นมนุษย์ของคนเราอยู่ EMPOWER เนี่ยหรือความมีพลังข้างในเนาะหรือว่ามีมีความมั่นคงข้างในคิดว่าสำคัญเนี่ยคือการเรียนรู้เนี่ยมันเป็นพลังงานนะคะ คือมันเป็นประสบการณ์งั้นการที่เราแบ่งปันประสบการณ์เนี่ยมันคือการแบ่งปันพลังงานงั้นคนที่ข้างในมันยังแบบกระพ้องกระแพงยังมีความไม่มั่นคงยังไม่มีความสุขพอเนี่ย มันก็แบ่งปันพลังงานการเรียนรู้ได้ยากคนที่มีความสุขมันจะเป็นนักเรียนรู้โดยอัตโนมัติงั้นพอพอเรายังไม่แบบสามารถที่จะ EMPOWER ตัวเองหรือทำให้ตัวเรามันมั่นคง หรือมีพลังภายในเนี่ยมันมันก็แบ่งปันสิ่งที่เป็นประสบการณ์ต่างๆออกไปได้ยากมันแบ่งปัน mindset การเป็นนักเรียนรู้กับคนอื่นได้ยากเพราะฉะนั้นจริงๆการทำความเข้าใจกับตัวเองการการมีพลังในตัวเองเนี่ยจริงๆมันเป็นสิ่งที่เป็นอย่างแรกเลยมั้งที่พี่คิดว่าคนเป็นครูอาจจะต้องทำงาน มากกว่ามากกว่าการที่แบบเราจะสอนอะไร Empathy เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องการเข้าใจ หัวใจของคนอื่นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเป็นเป็นครูเป็นคนที่นำเขาเรียกว่าเป็นผู้นำพาการเรียนรู้เนาะ สิ่งสำคัญเลยคือเราก็ต้องเข้าใจบริบท ของผู้เข้ามาเรียนรู้ว่ามันมีความแตกต่างหลากหลาย มันมีความถนัดไม่เหมือนกัน มันมีความต้องการที่แตกต่าง มีข้อจำกัดไม่เหมือนกัน มีศักยภาพไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น การมี empathy คือการที่เราก็ไม่ได้ยึดตัวเราเป็นศูนย์กลางว่าเราสอนแบบนี้ต้องเข้าใจแบบนี้ แต่เราเข้าใจเขาว่าเขาจะเข้าใจในมุมแบบนี้ด้วยข้อจำกัดแบบนี้มันจริงๆ empathy เนี่ยมันก็เป็นปัจจัยสำคัญจริงๆที่ที่จะทำให้เราเนี่ยแบบ เอื้ออำนวยการเรียนรู้ไปได้ดี ในอีกมุมหนึ่งเนี่ย คิดว่าจริงๆ empathy เนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ ซึมซับและถ่ายทอดผ่านการมองเห็น งั้นถ้าครูเป็นคนที่มีความเข้าใจความเป็นมนุษย์เนี่ยครูแสดงสิ่งเหล่านั้นต่อต่อนักเรียน ต่อบริบทของการเรียนต่างๆเนี่ยเด็กๆจะซึมซับสิ่งเหล่านี้เข้าไปโดยอัตโนมัติ มันมันไม่ใช่แค่แบบเด็กคนหนึ่งได้รับ แต่ว่ามันทำให้ เด็กอื่นๆเนี่ยเข้าใจคำว่า empathy เป็นคนสร้างการเปลี่ยนแปลงจริงๆมันมันต้องเมตตาตัวเองเยอะมาก เพราะว่ามันจะลองผิดลองถูกหลายครั้ง แต่ว่าถ้าเรามี self compassion กับตัวเองว่าเออเราก็เป็นมนุษย์เนาะเราก็ถูกผิดได้อ่าเราก็แบบ เราก็ มีความแบบ คือใจดีกับตัวเองบ้างอะเออว่าเออจริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องเฆี่ยนตีตัวเองให้ทำอะไรถูกต้องอยู่เสมออะไรเงี้ยก็กลับมา connect กับกับความเมตตาตัวเอง อันนี้ก็น่าจะเป็นคุณลักษณะที่ที่สำคัญในการที่เราจะ empower กับตัวเรานะคะ พี่คิดว่า self ของแต่ละคนเนี่ยมันไปโยงกับ value คนละแบบ value บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการ สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลก บางคนจะเป็นเรื่อง self ที่อาจจะเป็นเรื่องของ self บางคนอาจจะมาจากอย่างแบบความรู้สึกดีกับตัวเองเนาะการรู้สึกว่าตัวเรามีคุณค่ามัน พี่ว่าตรงนี้มัน connect กันอยู่ คือมันเป็นแบบ มันเป็นเขาเรียก มันเป็นวงจรแห่ง การแบบให้ไปให้กลับการ empower คนอื่นอะเราได้ไปเจอประสบการณ์ที่หลากหลาย แล้วจริงๆ ตรงนั้นคือพื้นที่เรียนรู้อันยิ่งใหญ่ ของเราในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ลงมือทำมันจริงเรามาเจอว่า strength ของเราคืออะไรอะมันมันมันทำผ่าน real world เลยนะ หรือ weakness ของเราอะจริงๆ คืออะไรอะมันไม่ได้ผ่านการแบบนั่งเรียนในห้องเนาะมันมันผ่านการลงมือทำหรือว่า เวลาที่แบบ เจอปัญหาแล้วล้มอะเรา resilience แบบไหน อะไรอย่างเงี้ยพี่คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันมันเป็นประสบการณ์ผ่านการลงมือทำซึ่งพี่จะซื้อประสบการณ์แบบนี้มากเลยนะพี่รู้สึกว่ามันแบบ มันมีคุณค่าแล้วมัน แล้วมันกลายเป็นแบบมันกลายเป็นสิ่งที่แบบ เออมันหาไม่ได้ง่ายๆเนาะจากการแบบได้ลงมือทำแบบที่มีโค้ชด้วยนะเพราะตอนนี้เราแบบ <laughs> เราเรียนอยู่ใช่ไหมเราไม่ต้องออกไปแบบด้นเองพังเองอะไรเงี้ยนี่แบบพังเราก็มีเบาะรองมีคนมาคอยโอบอุ้มมีคนมาคอยช่วยแก้ปัญหาอะไรเงี้ยพี่ว่าเป็นประสบการณ์การรู้ที่ดีนะในหลักสูตร